คุณไสยเขมรจากแฟนเก่า ขีดตั้ง เรื่องเล่าสยองขวัญ เราเพิ่งจะมีเวลาว่างหนึ่งวันตั้งใจจะมาเขียนเล่าประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับคุณไสยซึ่งเกิดขึ้นจริงๆกับตัวเองบอกตรงๆเลยว่าลึกๆแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อแต่เนื่องจากความเจ็บทางร่างกายมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองเราจึงเชื่อว่ามีจริงๆและจุดประสงค์ที่เราเขียนเล่าในวันนี้ต้องการบอกทุกคนที่ได้ผ่านเข้ามาอ่านว่าคุณไสยเป็นสิ่งไม่ดีเป็นทางต่ำอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยเวรกรรมมันมีจริงๆนะเรานะเคยป่วยเป็นบ้าวงเล็บเปิดพวกหูแว่วชนิดแบบยังคงทำงานปกติได้แต่มักจะได้ยินเสียงโน่นนี่ซึ่งไม่ใช่ความจริงมีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่ามันไม่จริงแยกแยะออกแต่จะปวดหัวมากเพราะห้ามเสียงพวกนี้ไม่ได้และเครียดด้วยวงเล็บปิดจึงเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลจิตเวชมาหลายปีแล้วและหมอบอกว่าสาเหตุเพราะทานยาลดความอ้วนสารสื่อประสาทในสมองไม่เท่ากันก็เป็นอาการประมาณนี้มาตลอดเป็นมาประมาณเก้าปีแล้วจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วไปดูดวงเรื่องงานจึงโดนทักเรื่องคุณไสยแต่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่จึงตัดสินใจไปดูดวงกับพระซึ่งเป็นพระที่ข้าราชการและบุคคลที่สังคมรู้จักเคยไปดูหลวงพ่อบอกว่าโดนจริงเพื่อนคิดร้ายหลวงพ่อบอกแค่นี้และให้เข้าพิธีในโบสถ์ซึ่งหลังจากออกจากโบสถ์สิ่งแรกที่รู้สึกคืออาการปวดบริเวณเท้าหายเป็นปลิดทิ้งวงเล็บเปิดหายปวดไปประมาณเกือบสองอาทิตย์วงเล็บปิดทั้งๆที่ก่อนนี้เคยไปหาหมอเฉพาะทางแล้วแต่ไม่มีหมอคนไหนหาสาเหตุเจอเลยแต่ก็ยังไม่อยากเชื่อคิดว่าตัวเองอุปทานหรือเปล่าเป็นที่จิตใจหรือเปล่าจึงไปหาพระเกจิที่เคร่งครัดในศีลมากก็บอกว่าโดนคุณไสยและบอกให้เราสวดมนต์ภาวนาจากนั้นจึงตัดสินใจเล่าให้ครอบครัวฟังครอบครัวเราไม่เชื่อเท่าไหร่แต่พ่อเราบอกว่าลองไปหาคนเอาของออกดูก็ไม่เสียหายแต่ทั้งพ่อและเราไม่รู้จักอะไรพวกนี้เลยจึงไม่รู้ว่าจะไปหาใครและเนื่องจากพ่อชอบสะสมพระจึงถามจากพวกเซียนพระจึงไปที่วัดวัดหนึ่งเจอพระองค์หนึ่งท่านเอาไม้วางที่หัวของเราแล้วบอกว่าโดนจริงๆให้ไปเอาของออกกับหมอรักษาด้านนี้แต่ไม่ใช่คนทรงก็มีบางสิ่งออกจากตัวเราไม่รู้สึกอะไรเลยตอนที่เอาของออกแต่หลังจากกลับมาจากบ้านหมอรักษาคุณใส่ตรงคิ้วและตาเราบวมมากแต่อาการปวดเมื่อยที่เท้าก็หายปกติ วงเล็บเปิดครั้งนี้หายไปเป็นเดือนเลยวงเล็บปิดต่อมาชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเราก็หายจากโรคบ้าและเริ่มทำบุญเริ่มเข้าวัดมากขึ้นแต่หลังจากกลับมาจากบ้านหมอรักษาคุณใส่ตรงคิ้วและตาเราบวมมากแต่อาการปวดเมื่อยที่เท้าก็หายปกติวงเล็บเปิดครั้งนี้หายไปเป็นเดือนเลยวงเล็บปิดต่อมาชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเราก็หายจากโรคบ้าและเริ่มทำบุญเริ่มเข้าวัดมากขึ้นจนวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเรามีโอกาสไปถวายพระพรในวันเกิดของสมเด็จพระสังฆราชที่วัดบวรนิเวศวิหารวันนั้นมีพระหลายองค์ทั่วประเทศมากันแต่มีอยู่องค์หนึ่งที่หยุดจ้องมองเราเขม็งเลยท่านยืนมองนิ่งอยู่นานเรากับแฟนก็แปลกใจมากว่าพระมองอะไรเรามองพระพระก็ยิ่งมองหยุดนิ่งแล้วท่านก็เดินไปอย่างรีบรีบเพื่อสวดมนต์ตัวเราเองรู้สึกว่าคุณใสในตัวยังไม่หมดแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าน่าจะหมดไปแล้วเราคงคิดไปเองจากนั้นประมาณเดือนมีนาคมเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคราวนี้รู้เลยว่าคุณสายยังอยู่เพราะอาการปวดเท้ากลับมาจึงไปหาพระอีกจึงรู้ว่าคุณสายยังอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะเน้นไปรักษากับพระมากกว่าคนทรงและเน้นไปรักษากับพระที่ไม่แตะเงินเท่านั้นคราวนี้จึงพึ่งข้อมูลจาก Google และตัดสินใจไปหาพระวันนั้นเลยเพราะรู้ตัวว่าร่างกายจะไม่ไหวแล้วปวดหน้าอกแปลกๆมากแต่พระไม่ทำให้ให้มาวันรุ่งขึ้นให้น้ำมนต์ไปดื่มแต่เราสับสนในใจว่ายังมีอยู่อีกหรอหรือเราเป็นโรคทางแพทย์ปัจจุบันจึงขอลูกศิษย์ท่านว่าขอให้ท่านดูเฉยๆว่ายังมีคุณใสอยู่ไหมท่านก็เมตตาดูให้ปรากฏว่ายังมีอยู่วันรุ่งขึ้นจึงไปรักษาครั้งนี้พระรักษาให้ระหว่างรักษาคือคุณไสยมันวิ่งอยู่ในตัวเราวิ่งไปวิ่งมาก็ไม่ออกจนพระต้องใช้มีดชี้ที่ตัวเราก่อนที่คุณไสยจะออกมันจะรู้สึกหนักมากและปวดแบบหน่วงหน่วงมากๆจากนั้นก็สบายตัวพระบอกให้มารักษาสามครั้งก็ไปจนครบก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่ทำไมยังเหมือนมีคุณใสอยู่อ๋อลืมเล่าว่าครั้งแรกที่ไปเอาของออกคืนนั้นกลับมาบ้านเราได้ยินเสียงเหมือนมีใครจะทุบตึกแต่พระบอกแล้วว่าคืนนี้ถ้าได้ยินอะไรหรือเห็นอะไรอย่าทักให้แน่ชัดก่อนเราจึงไม่พูดอะไรจากนั้นฟังบทสวดมนต์ออนไลน์ก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงแก้วแตกดังมากอารมณ์ประมาณเหมือนบ้านครึ่งหลังเป็นแก้วแล้วมันแตกดังประมาณนั้นเราชะงักนิดนึงแต่พยายามนิ่งก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็มักจะปวดหน้าอกในวันโกนวงเล็บเปิดวันโกนคือวันก่อนวันพระหนึ่งวันวงเล็บปิดทั้งทั้งที่ไม่รู้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันพระหรือวันโกนแต่พอเจ็บตรงหน้าอกปุ๊บไปดูดิทินก็เป็นวันโกนทุกครั้งเลยรู้สึกไม่สบายใจ คราวนี้จึงรบเร้าพ่อให้พาไปวัดที่ดังมากๆทางด้านนี้และเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีการสืบทอดวิชามาจนถึงปัจจุบันและเจ้าอาวาสวัดทุกทุกองค์จะดังมากเป็นที่นับถือของคนในจังหวัดเองและจังหวัดใกล้เคียงก็ไปหาพระที่วัดนี้ไปปุ๊บก็เจอหลวงพ่อซึ่งปกติหลวงพ่อไม่อยู่เพราะมักติดกิจนิมนต์ไปร่วมในพีทีจังหวัดบ้างปลุกเสกพระวัดต่างๆบ้างหลวงพ่อมองปุ๊บถามวันเดือนปีเกิดรู้เลยว่าเราโดนคุณไสยมาและคุณไสยยังไม่หมดตอนนั้นหลวงพ่อป่วยอยู่จึงไม่ได้รักษาให้หลวงพ่อจึงแนะนำให้ไปหาคนทรงท่านหนึ่งครั้งนี้พ่อเราและเพื่อนพ่อที่เป็นอดีตนายทหารไปด้วยที่นี่เขารักษาอย่างเดียวโดยการทรงครั้งนี้เราไม่ได้รักษาแบบเดิมๆที่ใช้น้ำมนต์หรือไม้มีดชี้อีกแล้วแต่เป็นพิธีโบราณมากเราก็ไม่ทันตั้งตัวตอนรักษาคนทรงคลุมผ้าขาวเราตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าเลยโดยที่พ่อกับเพื่อนพ่อสังเกตอยู่ใกล้ๆวงเล็บเปิดห่างกันไม่ถึงหนึ่งช่วงตัววงเล็บปิดตอนคนทรงรักษาเราเจ็บปวดทรมานเหมือนกำลังจะตายเลยหลังจากรักษาเสร็จครั้งแรกเราหมดแรงเลยรู้สึกเหนื่อยมากถามพ่อว่าคนทรงทำอะไรเราเราจึงปวดมากพ่อเราบอกว่าคนทรงแทบไม่ทำอะไรเลยและตั้งแต่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเห็นเราเจ็บปวดทรมานและร้องเสียงหลงขนาดนี้เลยเรากลัวคนทรงคนนี้มากแต่สุดท้ายก็รักษาหายและได้รับรู้จากคนทรงคนนี้แหละว่าใครคือคนที่ทำเราทั้งๆที่เราไม่เคยเล่าอะไรและไม่เคยรู้จักคนทรงเลยคนทรงบอกว่าลักษณะรูปพรรณคนทำลักษณะเป็นแบบนี้นี้นะในใจเราตอนนั้นอึ้งมากเพราะลักษณะที่บอกมาคือแฟนเก่าเราเองที่เราเจ็บเสมอเมื่อคิดถึงเขาและคนทรงหันหน้าไปบอกพ่อเราว่าเราไม่ได้บ้านะโดนมาเก้าปีแล้วคนคนนี้ไม่ได้บ้าแต่คนที่ทำต้องการให้บ้าให้ลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ต้องการให้ตายแต่ให้บ้าเขาทำด้วยความแค้นคนทำต้องการให้เราเจ็บให้เราปวดเขาแค้นเราเพราะก่อนที่เขาจะทำใส่เราเคยดีต่อกันวงเล็บเปิดเพิ่งรู้จักคนทรงหนักแต่เขารู้เรื่องเราเยอะมากวงเล็บปิดและของที่ทำเป็นของเขมรคนทรงรู้หมดเลยว่าเราปวดตรงไหนอะไรยังไงบอกตรงๆนะเกินคาดคิดที่จะเป็นแฟนเก่าเราทำวงเล็บเปิดเขาดูภายนอกเป็นคนสมัยใหม่บ้าเกาหลีบ้าญี่ปุ่นแฟชั่นบ้าแบรนด์เนมวงเล็บปิดสิ่งที่เขาทำมันอำมหิตเกินคนรู้ว่าเป็นคนใจเด็ดแต่ไม่คิดว่าจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับของต่ำๆจริงๆมีเรื่องร้ายๆที่เกิดกับเรา เราคิดพิจารณาแล้วว่ายากที่จะเกิดจากตัวเราแต่มันอธิบายยากปัจจุบันเราเชื่อว่าคุณไสยมีจริงๆและเวรกรรมก็มีจริงๆนะคนทรงบอกเราว่าเขาทำอะไรเราไว้เขาก็จะเป็นอย่างนั้นใจเราลึกๆมีความโกรธแค้นแต่ให้อภัยนะและต้องการให้เลิกแล้วต่อกันไม่ต้องการให้แฟนเก่าโดนคุณไสยกลับคืนแม้เราจะให้อภัยแต่มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ผู้กระทำต้องเผชิญหนีอะไรหนีได้แต่คนเราไม่สามารถหนีเวรกรรมได้ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าวันไหนจะเป็นวันพระหรือวันโกนแต่พอเจ็บตรงหน้าอกปุ๊บไปดูดิทินก็เป็นวันโกนทุกครั้งเลยรู้สึกไม่สบายใจคราวนี้จึงรบเร้าพ่อให้พาไปวัดที่ดังมากๆทางด้านนี้และเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีการสืบทอดวิชามาจนถึงปัจจุบันและเจ้าอาวาสวัดทุกทุกองค์จะดังมากเป็นที่นับถือของคนในจังหวัดเองและจังหวัดใกล้เคียงก็ไปหาพระที่วัดนี้ไปปุ๊บก็เจอหลวงพ่อซึ่งปกติหลวงพ่อไม่อยู่เพราะมักติดกิจนิมนต์ไปร่วมในพีทีจังหวัดบ้างปลุกเสกพระวัดต่างๆบ้างหลวงพ่อมองปุ๊บถามวันเดือนปีเกิดรู้เลยว่าเราโดนคุณไสยมาและคุณไสยยังไม่หมดตอนนั้นหลวงพ่อป่วยอยู่จึงไม่ได้รักษาให้หลวงพ่อจึงแนะนำให้ไปหาคนทรงท่านหนึ่งครั้งนี้พ่อเราและเพื่อนพ่อที่เป็นอดีตนายทหารไปด้วยที่นี่เขารักษาอย่างเดียวโดยการทรงครั้งนี้เราไม่ได้รักษาแบบเดิมๆที่ใช้น้ำมนต์หรือไม้มีดชี้อีกแล้วแต่เป็นพิธีโบราณมากเราก็ไม่ทันตั้งตัวตอนรักษาคนทรงคลุมผ้าขาวเราตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าเลยโดยที่พ่อกับเพื่อนพ่อสังเกตอยู่ใกล้ๆวงเล็บเปิดห่างกันไม่ถึงหนึ่งช่วงตัววงเล็บปิดตอนคนทรงรักษาเราเจ็บปวดทรมานเหมือนกำลังจะตายเลยหลังจากรักษาเสร็จครั้งแรกเราหมดแรงเลยรู้สึกเหนื่อยมากถามพ่อว่าคนทรงทำอะไรเราเราจึงปวดมากพ่อเราบอกว่าคนทรงแทบไม่ทำอะไรเลยและตั้งแต่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเห็นเราเจ็บปวดทรมานและร้องเสียงหลงขนาดนี้เลยเรากลัวคนทรงคนนี้มากแต่สุดท้ายก็รักษาหายและได้รับรู้จากคนทรงคนนี้แหละว่าใครคือคนที่ทำเราทั้งๆที่เราไม่เคยเล่าอะไรและไม่เคยรู้จักคนทรงเลยคนทรงบอกว่าลักษณะรูปพรรณคนทำลักษณะเป็นแบบนี้นี้นะในใจเราตอนนั้นอึ้งมากเพราะลักษณะที่บอกมาคือแฟนเก่าเราเองที่เราเจ็บเสมอเมื่อคิดถึงเขาและคนทรงหันหน้าไปบอกพ่อเราว่าเราไม่ได้บ้านะโดนมาเก้าปีแล้วคนคนนี้ไม่ได้บ้าแต่คนที่ทำต้องการให้บ้าให้ลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ต้องการให้ตายแต่ให้บ้าเขาทำด้วยความแค้นคนทำต้องการให้เราเจ็บให้เราปวดเขาแค้นเราเพราะก่อนที่เขาจะทำใส่เราเคยดีต่อกันวงเล็บเปิดเพิ่งรู้จักคนทรงหนักแต่เขารู้เรื่องเราเยอะมากวงเล็บปิดและของที่ทำเป็นของเขมรคนทรงรู้หมดเลยว่าเราปวดตรงไหนอะไรยังไง บอกตรงๆนะเกินคาดคิดที่จะเป็นแฟนเก่าเราทำวงเล็บเปิดเขาดูภายนอกเป็นคนสมัยใหม่บ้าเกาหลีบ้าญี่ปุ่นแฟชั่นบ้าแบรนด์เนมวงเล็บปิดสิ่งที่เขาทำมันอำมหิตเกินคนรู้ว่าเป็นคนใจเด็ดแต่ไม่คิดว่าจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับของต่ำๆจริงๆมีเรื่องร้ายๆที่เกิดกับเราเราคิดพิจารณาแล้วว่ายากที่จะเกิดจากตัวเราแต่มันอธิบายยากปัจจุบันเราเชื่อว่าคุณไสยมีจริงๆและเวรกรรมก็มีจริงๆนะคนทรงบอกเราว่าเขาทำอะไรเราไว้เขาก็จะเป็นอย่างนั้นใจเราลึกๆมีความโกรธแค้นแต่ให้อภัยนะและต้องการให้เลิกแล้วต่อกันไม่ต้องการให้แฟนเก่าโดนคุณไสยกลับคืนแม้เราจะให้อภัยแต่มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ผู้กระทำต้องเผชิญหนีอะไรหนีได้แต่คนเราไม่สามารถหนีเวรกรรมได้